กยท.มีการจัดสรรสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วรายละ 30,000 บาท เป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ และก็ผลักดันเงินช่วยเหลือสูงสุด 30,000 บาทในกรณีเสียชีวิต ซึ่งจะให้เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้น หรือหากอยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัย กรณีน้ำท่วม ไฟไหม้ ภัยแล้ง โรคต่างๆ ศัตรูพืช จนกระทั่งสวนยางเกิดความเสียหาย ตาย หัก โค่น จนไม่สามารถจะเติบโตหรือว่าเก็บเกี่ยวได้นั้น จะชดเชยให้ไร่ละ 3,000 บาท ซึ่งสามารถจะแจ้งความประสงค์ความเสียหายได้ภายใน 30 วัน กับกยท.และในส่วนนี้กยท.เองก็มีให้กู้ยืมเงินด้วยรายหนึ่งไม่เกิน 50,000 บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี และก็ส่งได้ยาวนานถึง 3 ปี ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 433 2223